ก็ สวัสดีนะครับ สมาชิกทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มเลี้ยงเป็ดวิถีเกษตรนะครับผมวันนี้ผมก็ จะมาพูดในส่วนของการ แพ็คไข่นะครับการแพ็คไข่ ที่สมาชิกในกลุ่มเนี่ยเลี้ยง เป็ดอี้เหลียงเสร็จแล้วใช่ไหมครับแล้วทีนี้ว่ามีลูกค้ามาขอซื้อ ไข่เชื้อใช่ไหมครับไข่เชื้อเสร็จปุ๊บแล้วก็ไม่รู้วิธีการแพ็คพอส่งไปให้ลูกค้าแล้วเกิดการแตกการเสียหายอะไรอย่างเงี้ยนะครับด้วยประสบการณ์ ที่ผมใช้เมียแพ็คมา สามปีนะครับผมก็จะมาบอกกล่าว นะครับคือ อ่าเราก็ใช้ไอ้ตัว กันแตกใช่ไหมครับ ตัวกันแตกเรียกเอ่อบับเบิ้ลบอลที่เป็นไอ้ตัวสุญญากาศนะครับ แล้วทีนี้ ใช้ตัวนั้นนะครับตัดประมาณกระดาษ เอ สี่ แล้วก็พับครึ่งเสร็จแล้วก็ กลิ้งกับไข่ กลิ้ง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 เสร็จปุ๊บแล้วก็ใช้กาวเทปรัดเสร็จเรียบร้อยมันก็จะเป็นประมาณ อ่าเหมือนที่ผมเคยโพสต์ไว้อะประมาณสัก อย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วเราได้จำนวนครบสิบสองใบเสร็จเนี่ยมันมีวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับอันนี้วิธีนี้สำคัญมากนะครับ ก่อนที่เราจะลงรังนะครับ ถ้าเป็นไข่สิบสองฟองผมจะใช้รังเบียร์ รังเบียร์เนี่ยรังเหล้าเนี่ยจะพอดีนะครับรังเบียร์เนี่ยพอดีเลยแหละสิบสองฟองนะไม่แน่นเกินไป นี้เราก็เสริมเอาหารังอีกอันหนึ่งมาเสริมด้านข้างนะครับ พอเสริมด้านข้างเสร็จปุ๊บใช้แกบหรือฟางรองไปก่อนนะ ไม่ใช่ว่าคุณจะรองแค่ชั้นบนกับชั้นล่างนะครับ คุณเอาแกบหรือฟางเนี่ยรองก่อน ชั้นล่างเสร็จประมาณนี้ รองเสร็จปุ๊บ คุณก็เอาไข่ลงไปนะครับพอเอาไข่ลงไปเสร็จจัดเรียงให้ดีให้ไข่เนี่ยมันอยู่ตรงกลาง ให้มันมีแกบระยะประมาณนี้ ด้านข้างนะครับพอด้านข้างเสร็จปุ๊บคุณก็อัดแกบลงไปด้านข้างด้วยทั้งสี่ด้านนะครับอัดแกบลงไปให้ไข่มันอยู่ตรงกลางนะครับเพราะฉะนั้นอย่าให้ไข่มันติดฝั่งใดฝั่งหนึ่งเพราะว่ากล่องเนี่ยมันเดินทางไปเนี่ย มันก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะกลิ้งไปในส่วนไหนเพราะฉะนั้นบางคนเน้นแค่บนกับล่างข้างสี่รอบเนี่ยสี่ด้านเนี่ย ว่างเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง เอาแกบหรือ ฟางแพ็คให้มันโดยรอบ เสร็จแล้วสุดท้ายเนี่ยคุณก็ ก่อนที่จะปิดฝาก็เอาอัดอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็แพ็คเสร็จปุ๊บเนี่ยจับเขย่าดูมันกุ๊กกักกุ๊กกักไหมคือมันต้องให้แน่นนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับส่วนสำคัญเสริมกล่องให้ดีโดยรอบข้างนะครับให้มันแข็งแรงแน่น แล้วก็ สิ่งที่สองให้ไข่มันอยู่ตรงกลางนะครับ ให้แกบให้อะไรมันอยู่ด้านรอบข้างให้หมดทั้งสี่ด้านเลยหมุนกล่องไปทางไหน ไม่ให้ไข่มันชนกับขอบของกล่องนะครับ นี่ผมเอามาฝากแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้มือใหม่นะครับมีหลายคนที่มาปรึกษาผมเนาะ อาจจะเข้าใจไม่เข้าใจยังไงก็เข้าว่ากันอีกทีเนาะสวัสดีครับผม